ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมอัดคลิปช้า และสาเหตุที่ผมอัดคลิปช้าก็มีสาเหตุอยู่หนึ่งสาเหตุคือ โปรแกรมอัดของผมมันมีปัญหานะครับ เออใช่ใช่โปรแกรมของผมมันมีปัญหา ซึ่งผมก็แก้ได้แล้วนะทุกคนเออก็สะเออก็สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาอยู่กับเกมที่ชื่อว่า เลี้ยงคือหน้าปกของมันคือไข่อะ ไม่รู้เล่นยังไงนะผมผมไม่เคยเห็นคนอื่นคนอื่นเล่น ลิ้นพัน มา เอ๊ะเอากูได้เป็นไข่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยผมได้เป็นไข่ เออหรือว่าท่านทำให้ไข่แตกใช่ป่ะ ท่านทำให้ไข่แตกอ๋ออย่างนี้ถ้าจะ อุ้ย ถ้าแตกตายทั้งคู่เปล่าวะหรือไม่หรือไส้วะ ผมก็ ใจหายหมดเลยผมจะตาย ผมก็ อ้าวเชี่ยแตกกันโอเคไม่แตกอ้าว เออ ยังไงดีไอ้แต่เสียงมันดังจังวะมันคิดได้เสียงมันดังจังวะไม่ต้อง โอ้โหเสียงแสบหูจัดเลย อ่าคราวนี้ผมจะเป็นคนดูแลไข่ เข้ามามา คราวนี้อ่ะเดี๋ยวคนเดิมอ่ะคนเดิมคนเดิมคนเดิม เปล่าวะ มา ก็ดูแต่วับเฮ้อไข่ไม่แตก เฮ้อมึงไข่วะ เราชนกันได้ป่าวะได้ได้ได้เฮ้ยเราไข่แตกยังไงวะเอิมเปื้อ ไข่ไม่แตกกูเก่งย่าฮ่า เดินได้ป่าวะตรงนี้น่าจะได้ ฮะไม่ทะลุเหรอ ทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหมมันทะลุมันทะลุมันทะลุ โอเคตั้งสติ โอเคตั้งสติโอเคดี เพื่อนโอเคเดี๋ยวจะไปไข่เองแล้วไข่แค่เนาะเดี๋ยว สองคนได้ สองคนได้ อ่ะ อะ อะไร เพื่อนเลี้ยงไข่ดีนะลองกูแตกนะแล้วเรากระโดดบอกไข่ กระโดดไม่ได้ เฮ้ยนี่สปินอะไรวะสปินต้องรอเวลาก่อนเหรอจะกดไม่ได้ งั้นก็รอก่อนเพราะผมไม่มี Robux นะ อะไรอ่ะ นี่ที่ไหนอ่ะ เฮ้ยผมกิ้งได้แล้วผมกิ้งได้มันเดินได้เอ๊ะ กูต้องลองนั้นวะน่าจะใช่กระโดดได้บอกไม่ได้เหมือนเดิม มันจะได้ถ้าเรา ถ้าเราทำให้ใครแตกเพื่อนน่าจะโกรธเราน่าดูเลย โอเคโอเคโอเคอุ้ย จ้ะ ว้า เร็วๆดิ เร็วๆกูก็โตกโอเค เอ๊ะตรงนี้ไม่มีทาง กูสามารถออกเลยน่ะไม่เอาไม่เอาไม่ออกสามมาไก่โอเคไป วับฮ่าฮ่าไม่แตกเฮ้ย มาเลยขนาดนี้ไม่แตกเพื่อนไปดิโอเค โอเค โอเค ไปเรื่อยๆเพื่อนไปเรื่อยๆเพื่อนอืมอืมไปเรื่อยไปเรื่อย เลี้ยงไข่เลี้ยงไข่ดี อ่านี่สะพาน โอ้นี่ที่ไหนวะเนี่ย ตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยจะทำไปแล้วเฮ้ยเอ้า เร็วกูจะไปเฮ้ย ออกดีไหมเนี่ยโอเคได้แล้ว เพื่อนแล้วเพื่อนต้องลองไหนตรงนู้นเหรอว่าไม่ใช่แล้วอุ้ย เพื่อนต้องที่ผ่านออบบี้แล้วก็ไปส่งเรานี่ว่า แล้วไม่แตกเหรอ เฮ้ยยาวเว้ยเว้ยเว้ยไอ้ตรงนี้ลองกดก่อนใช่ไหม ลองกด เอาเพื่อนเพื่อนไปตรงนู้นเร็วๆ เพื่อน มัน มันต้องรอ เพื่อนเดี๋ยวกูกดสิกดให้กดให้กดให้ ตืดเอากดตืดอ่าน้องรอเพื่อนจะไม่ไหนอ่าเพื่อนตกแล้วทำไงอ๋อ ตรงนู้นได้ตรงนู้นได้โอเคโอเคโอเค เร็วเพื่อน ถ้ามึงออกอย่าโอเคดีนะมันไม่คิดที่จะออก โอเคแดงแดงแดง โอ้ ยเนาะ เล่น obby เป็นไหมเนี่ยมึงเคยเล่น obby ไหมเนี่ยโอ้ย ที่หลังเป็นคนเลี้ยงไข่ดีกว่าโอเคมามาเอาที่เดินไม่ได้เอาเอาคนเดินไม่ได้เดินไม่ติดอ๋อเดินติดแล้วเดินติด กูตายดิเนี่ย เพื่อนแม่งไม่สามารถขี่เลยอะ เพื่อนแม่งไม่สามารถขี่ ก็กดอยู่เนี่ยเอาแล้วมันไม่ติดอะ เพื่อนมันไม่ติดว่ะ แป๊บหนึ่งมันไม่ติด เอาติดแล้วฮะกูเหยียบตรงนี้ติดได้เหรอ ไม่ได้จะด้วย อ๋อ เร็วเพื่อนก่อนที่กูจะหัวร้อน มาหนึ่ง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 เอาแล้วมึงอย่าเพิ่งดิ ตืด แล้วเพื่อนอยู่ไหนเดี๋ยว เพื่อนอย่าเพิ่งอ๋อเพื่อนอยู่ด้วยเหรอเอาเพื่อนไปได้ไงวะ อย่าปุ๊บเฮ้ยไข่ไม่แตกเฮ้ยดีนะไข่ไม่แตกวับอ้าวเอาเอาเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ไม่แตก จะได้ผ่านไหมเนี่ยวันนี้ไม่ผ่านแน่เลย แต่คนเดิมวันนั้นอ่ะกูอยากเป็นคนดูแลไข่มากกว่าไม่อยากเป็นคนอยากมันมันอยากมันมืออยากมันมือ อ่ะใครตายแล้วมันตายนานมันตายนานหรือเปล่าวะ น่าจะนานแล้วมั้ง คุณบอกว่าแอดใช่ไหม ไม่ไม่แอดที่สัส กูเอาแค่ เอฟ ซี กูเท่านั้นถึงถึงกูจะให้แอดได้ กูแค่กูเอาแค่ เอฟ ซี กูพอ เอฟ ซี เค เอฟ ซี แหวแปง เอานึกว่าจะไปได้ทีเดียวนึกว่าจะเตะ แปง ไปดิโอเค อ่า อ๋อ กูยังไม่ทำอะไรเลย อยากเป็นคนดูแลใครอ่ะ อยากเป็นคนดูแลใครอยากเป็นคนดูแลใครอยากเป็นคนดูแล กูเป็นคนดูแลใคร อืมไม่เขาตามกูเลยโอเค เฮ้ยเข้าตามกูหน่อยก็ได้เฮ้ยคือปิดไมค์สัส เฮ้ยคือไม่มีคนเข้าตามกูเลยเหรอ เฮ้ยน้องโกโกวาโกจีเทียโซบิดา น้องโกโกวาไม่เข้าตามกูเคยมีคนเข้าตามกูแล้ว มันเบคอน ไม่ไม่ไม่ค่อยสบายไม่ค่อยสบายเลยโอเคโอเคปะ มาค่ะเดี๋ยว เพื่อนมึงมึงห้ามแตกนะถ้ามึงแตกไม่แตกเดี๋ยวกูอาจจะฆ่ามึงจริง อย่า เกือบแตก ปุ๊บเอ้ย แล้ว ป๊บ อ่าได้ได้ได้ปุ๊บ อ่า สัตว์เอ้ยโอ้ย น้องโกโกวาโกจีเทียโซบีดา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  เอ้า ขอโทษกูขอโทษที่ทำมึงแตกตอนนั้นแต่ ให้โอกาสอีกครั้งสาธุมา ต่อเลย บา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 ว้าว เกือบโหลดแล้วกู วับ ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่แตกอะไรอ่ะ กูขี้เกียจอ่านก่อนกูกำลัง กูขี้เกียจอ่านทุกคนอ่านเองนะผมไม่อ่านนะครับทุกคน ไม่ใช่อะไรคือกูต้องใช้กูต้องใช้สมาธิ ทุกคนอ่านเองนะครับผมไม่อ่านเพราะว่าตอนนี้กูใช้สมาธิ อีกอย่างหนึ่งแม่งบังหน้าจอกูด้วยเมื่อกี้มาหนึ่งจอปุ๊บปุ๊บอ้า โอ้โหก็จะได้กูจะลอง ก็จะได้กูอยากลองเนี่ย ตรงนี้ถ้ากูพัดคือกูแตกเลยนะ เอ้า เอาเขาให้วางถาดอีกอืม เออเพื่อน ขอโทษ ไม่ตั้งใจ จริงๆปั๊บ อยากเป็นปะอยากเป็นอ๋อ โอเคโอเคโอเค มา รอบสุดท้ายและรอบนี้ผมจะ ไม่เล่นแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ใช่อะไร ปุ๊บอ่า คราวนี้จริงปุ๊บอืม ปั๊บอืม ปั๊บอืมกูกลัวจริงๆไข่เด้งเนี่ยเฮ้ย โอ้ไม่เด้งกูนึกว่าเด้งปั๊บไม่อืมยืนจริงอ้าช่วยกูด้วยปุ๊บ สมองไปกู เออ ยังเรียกเวลาอยู่ เออ อีกสักเกม อีกสักเกม กูไม่ผ่านกูไม่เลิก เอาเพื่อนไปแล้วโอ้ยงั้นคนรู้แหละใคร ใครเข้าคุณมา ฮะไม่มีคนเข้ากับกูเลยเอ้ย ไหนดูดิหมุนได้ยังยังหมุนไม่ได้เหรอ สูงไม่ได้เราใช้โลสบะ เป็นคนเขาตับคุณนะเฮ้ย เอาเฮ้ยเยี่ยเหรอวะ มีใครอยากฆ่าตามกูเปล่า อ่าฮะไม่มีคนเอ้ย ยัดยัด เพื่อนเอาเพื่อนหายเอาเพื่อนหายโอ้เพื่อนออกก่อนอะดิ ได้สุ่มฟรียังได้สุ่มฟรีแล้วค่ะสุ่ม ดู สิ่งแรกก็คือน้ำยา เอาไปทำอะไรลองดื่ม และอะไรมันเต็มหน้าจอกูเลยเนี่ยโอ้ย เอาพอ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  พอพอโอ้ย โอ้ย เขาเรียกกูเป็น นี่ คุณเป็นคนดูแลไข่ไม่งั้นคุณไม่แย่ทำสู้ให้คุณแบบเต็มใจเลยครับ มา อ๋อเรามาผิดทาง มามาคราวนี้เราต้องเอาจริง ปึ๊บเพราะนี่คือรอบสุดท้ายของแท้มามา เมื่อกี้ที่ผมพูดว่ามันไม่ใช่มันคือรอบสุดท้ายแล้วเราเล่นเราเล่น <laughs> ไม่ใช่อะไรไม่ยังเลือกเวลาในการอัดของผมอยู่ ตรงนี้คือตรงนี้คือตรงนี้ เออ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไม่ไหวแล้ว กูไปแล้วโอ้ยปวดหัวไปแล้วไปไปไป